อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมพามาดูอ่า เป็นอะไรนะ อ่าบอนดำสตูลที่ เพาะเอาไว้เกินสองเดือนแล้วซึ่งมันใช้เวลาเพาะจากหัวเนี่ยนานมากเลย ก็คือสองเดือนนั่นแหละประมาณสองเดือนอ่ะกว่าจะขึ้นมาแบบ แตกหน่อหรือแตกใบอ่ะนานจริงๆนี่ครับ อ่าสองต้นนี้นี่ นี่คือสองหัวนะ เนี่ยสองหัวเนี่ยกว่าที่มันจะขึ้นยอดแหลมมาเนี่ยนานอยู่ประมาณสองเดือนเลยครับ เพราะว่าอุณหภูมิสถานที่มันต้องโอเคด้วย เราทิ้งไว้อย่างนั้นแหละปักแล้วก็ หงายนี่ขึ้น เนี่ยคือสองนี่ประมาณสี่เดือนนั่นแล้วเนี่ย แล้วเราย้ายที่มาเพราะว่าตรงนี้มันโดนแดดแล้วก็ชื้นชื้นโดนฝนโดนเลยด้วย แล้วก็นี่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือมันเป็นสีชมพูครับ เป็นดอมบอนดำสตูลกระดูกชมพู พอโตขึ้นใบมันสีชมพูมันก็จะหาย แต่ว่าถ้ามันมีเชื้อชมพูครับเดี๋ยวใบใหม่มามันก็ชมพู อย่างเนี้ยใบสองใบแรกใบแรกมันเคยชมพูแล้วก็มันเขียวมาสองใบ แล้วก็กลับมาชมพูใหม่ นี่ถ้าเห็นจริงมันจะชมพูกว่านี้ไงเนี่ย นี่คือมันมืดแล้วตอนมืดมันจะออกม่วงๆชมพู เดี๋ยวใบใหม่มาก็จะชมพู แล้วมาเขียวตอนปลาย แต่พวกเนี้ยคือ บางทีเขียวก็คือเขียวยาวมันเขียวตลอด ไม่มีชมพู เขียวก็คือเขียวเลยอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะใบที่สี่ใบที่ห้าก็ได้แต่ว่าส่วนน้อยนะครับที่มันจะชมพูอย่างเงี้ย ส่วนน้อยมาก ราคามันก็เลยแพง เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาหัว บอนดำที่เขาบอกอ่าบอนดำชมพู ผมว่าหลอกลวงครับ ถ้าเขารู้ว่าชมพูเขาไม่เอามาขายหรอกครับเพราะว่าเขาจะขายแพง มันก็คือบอนดำนี่ธรรมดา นี่แหละแต่เขาไปเคลมว่ามันเป็นชมพูครับ เออ ใครอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ว่ากี่หัวสองร้อยแต่ว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นว่ามันจะมาชมพูอย่างนั้นอ่ะ คือได้ลุ้นแค่นั้นแหละ แต่อย่าไปคิดว่าเออได้ชมพูแน่ไม่จริงครับ มั่วมั่ว นอกจากเราซื้อชมพูเลยแล้วก็ต้อง จากคนที่ไว้ใจได้ด้วย นะนี่มาอัปเดตพอดีมีน้องเขาถามมาว่าให้อัปเดตหน่อยเป็นไงบ้างที่เพาะไว้สองเดือนเลย นี่ก็ประมาณสามสี่เดือนละ ถ้าได้อุณหภูมิได้สถานที่ดีมันก็จะแตกออกมาใหม่ อย่างอันเนี้ยสี่ใบเนี่ยคือจากหัวเดียวนะครับ เนี่ยจากหัวเดียวตอนแรกก็มีใบเดียวแหละ นี่มาไว้ได้สถานที่ที่มันโอเคครับ โดนแดดโดนแสงพอ มันก็เลย นี่แหละ กลายเป็นสี่ใบในหัวเดียวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีก โอเคไปแล้วครับมาอัปเดต